วันนี้มีการบ้านกันไหมเนี่ย เลิกเรียนเราไปไหนกันต่อนะ
ไปไหน
ไปไหนดี
เล่นเกมไง
หรอ
เราจะไปไหนใบเตยออกกำลังกายไหม
โอเคได้เลย
เออเราเรื่อง
ช่วงนี้น้ำหนักขึ้น
โอ้ยเหรอแล้วเรื่องสแตนอะเอาไงอะ
อะไรดี ไปกันไหม
เขาว่าจะไม่ไปอ่ะเอไปไหม
เขาว่าจะไม่ไปอ่ะ
แล้วไม่ไปกับกบเหรอจ๊ะ
เบื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไปแล้วมันดียังไง
เพื่อนเพื่อน
อุ๊ยสวัสดีจ้ะน้ำหวาน
สวัสด
สวัสดี
อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรเรื่องสแตน
อ๋อคือเราแบบเราว่าจะไม่ไปขึ้นสแตนอะพี่เขาจะว่าอะไรหรือเปล่า
ว่าสิ
ไม่ต้องไปหรอก
ถ้าเราไม่ไปนะมันก็จะแบบ เพื่อนก็จะแบบลำบากเพื่อนอ่ะเพราะว่ามันขาดเราไปแค่พวกเราอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็ไปกันอะไรอย่างเงี้ยการขึ้นสแตนมันก็เหมือนจิ๊กซอว์นะถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปมันก็ไม่ครบกันมันก็ไม่สามารถซ้อมได้นะ
อืมไปแล้วมันดียังไงอะไม่เห็นสนุกเลย
ใช่
อะไรก็ไม่รู้แบบเลิกก็ดึก
เหนื่อยด้วยแหละ
เหนื่อยด้วยอะ
ก็ใช่ถ้าจะคิดอย่างนั้นก็ใช่นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ไปอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็จะว่า เพื่อนเราก็รู้สึกเหมือนเราเหมือนกันเขาก็เหนื่อยเหมือนเรานี่แหละแต่ว่าเขาก็ต้องไปเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนไง
อ๋อ
อืม เอาไงดี
เอาไง
เดี๋ยวเราคิดดูก่อนนะ
คิดดูนะ
โอเค
บ๊ายบา
ไปก่อนละ
ย
จ้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่ เอาไงดีอะ
เอาไงดีใบเตยเราจะไป
ไม่ต้องไปหรอกเนาะ
ไม่ไปหรอก
เดี๋ยวขอคิดดูก่อน
เออ
สตรงสแตนอะไรเนี่ย
ไปไหม
จะนัดอะไรดึกๆดื่นๆไม่ไปหรอกกิจกรรมเบื่อไม่อยากเข้า
ง่วงนอน
ก็แล้วแต่เขาจะกลับไม่ไปกับกบแล้วเขากลับกันนะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รีบอ่ะเจอกัน แหละ
ใบเตยที่น้ำหวานพูดก็น่าคิดนะ
เออ
เอาไงดี
เอาไงดีอะ
หรือว่าเราจะไป
ไปดีกว่าเนาะ
โอเค
โอเคแล้วเจอกัน
ไปโอเค
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย ไปเรา
อ้าวกลับไปเตยทางนี้จ้า กลัวไปเตยทำไงดีอ่ะเพื่อนเรามาคบกันเกือบจะหมดแล้วอ่ะขาดดุกดิกกับเออ่ะ
ทำไงดีล่ะ
อุ้ยโทรศัพท์สั่นเดี๋ยวนะ
ใครโทรมา
อุ้ยพี่นาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้เหลือเพื่อนอีกสองคนค่ะยังไม่มา ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นายว่าไงบ้าง
พี่เขาว่าไงบ้าง
พี่นายบอกว่าให้ตามเพื่อนมาให้ครบไม่งั้นพวกเราจะโดนทำโทษ
ทำยังไงดีล่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ
ตอนนี้กี่โมงกันแล้ว
ตอนนี้ จะ4:30แล้วอ่ะ
ใกล้จะถึงเวลาแล้วทำไงดี
โทรตามไหม
โทรตามอ่ะโทรเลย ฮัลโหล ปิ๊ก มาประชุมได้ไหมตอนนี้ประชุมเรื่องสแตนอ่ะมากับเอได้ไหม พวกเขาขาดแค่สองคนอ่ะ นะนะนะ ถ้าเธอสองคนไม่มาพี่เขาจะว่าเอานะ ไม่ใช่จะว่าเอาแหละว่าแล้ว นะเขาขอร้องนะมาได้ไหม โอเคจ้าจ้าจ้ารีบๆนะจ้าจ้า
ว่าไง
สองคนนั้นบอกว่าจะมาอยู่
จะมาไหมล่ะ
แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนโอ้ ตางั้นเราเข้าไปก่อน
ปีกสาย15 นาทีแล้วพี่เขาจะโทรตามจริงอ่ะโอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เอา เร็ว
เป็นไงปิ๊กเองเกือบไม่ทันแล้ววันนี้
เออก็ดีอ่ะถ้าเราไม่มาร่วมประชุมวันนี้เราก็ไม่รู้ไงว่าเข้ากิจกรรมมันดีอะไรเงี้ย
อืมเราไม่น่าคิดแบบนั้นเลยนะบิ๊ก
เออ
ใช่ใช่การเข้ากิจกรรมมันก็ดีนะ
ใช่มันได้ความสามัคคีเราก็ได้รู้จักเพื่อนเพิ่มมากขึ้นใช่
ใช่ แล้วพี่เขานัดกี่โมงแล้ววันเนี้ย
วันนี้เลทหน่อย3 ทุ่มจ้ะ
จริงเหรอโอเคเดี๋ยว 3 ทุ่มเราไปสแตนกันเนาะ
จ้ะโอเค โอเคงั้นเจอกันนะกินข้าวอะไรเรียบร้อยนะบ๊ายบายเจอกันจ้ะ
บ๊ายบาย
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม